สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ จุดนี้เขาเรียกว่าพาสานนะคะ จะเป็นอาคารที่สร้างขึ้นไว้เป็นสัญลักษณ์ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ข้างนอกตัวอาคารนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นโค้งๆเหมือนราวกับว่าเป็นน้ำไหลมาบรรจบกันอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนนี้ก็คือบรรยากาศด้านล่างของตัวอาคารนะคะ ก็จะเป็นสนามหญ้าค่ะ จากนั้นเราก็จะพาไปดูในส่วนของด้านบนของตัวอาคารนะคะ ทำคล้ายๆเหมือนกับสะพาน แล้วก็มีที่กั้นให้เราสามารถเดินถ่ายรูปได้นะคะ ด้านบนของตัวอาคาร อันนี้จะเป็นทางเข้าตัวอาคารพาสานนะคะ การตกแต่งของอาคารนี้จะมีลักษณะเป็นไม้มาวางเรียงกัน แล้วก็เป็นลายไม้ ข้างในค่อนข้างที่จะตกแต่งได้เก๋ไก๋มากเลยค่ะ สิ่งหนึ่งที่ดีมากของที่เที่ยวแห่งนี้ก็คือไม่เสียค่าเข้านะคะ เข้าไปชมได้ฟรีค่ะ ข้างในก็มีที่ให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ เขาจะตกแต่งด้วยไม้ค่ะ เห็นไหมคะ ขอโทษคุณพี่ข้างหน้าด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะแพนกล้องไปทางไหนดี มีแต่รูปคุณพี่เต็มไปหมด ขออภัยด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราสามารถเดินทะลุมา แล้วก็เห็นจุดเริ่มต้นของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เหมือนคล้ายๆกับเรายืนอยู่บนเรือด้วยนะคะ ได้ฟีลมากๆเลยตรงนี้ เห็นว่าฝั่งนู้นจะมีเรือข้ามฟากที่สามารถนั่งเรือแล้วมาเที่ยวที่จุดนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่พอดีมาด้านหลังของตัวอาคารก็มีที่จอดรถตรงนั้นแล้วก็สามารถเดินเข้ามาได้เลย มาได้สองทาง จากจุดนี้เราสามารถเดินทะลุลงไป ถ่ายรูปข้างล่างได้อีกนะคะ ก็จะได้ feel อีก feel หนึ่ง ลักษณะของตัวอาคารจะเป็นโค้งๆอะค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นลายไม้สวยมาก แนะนำเลยค่ะ พาสาน ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ฝาก กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ช่อง YouTube ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ